สวัสดีค่ะ มีใครเคยได้ยิน Meatless Monday บ้างไหมคะ Meatless Monday เนี่ยแปลตรงตัวเลยนะคะ ก็คือการไม่กินเนื้อสัตว์ในวันจันทร์ค่ะ เป็น global movement เลยนะคะ หรือว่าแคมเปญระดับโลกที่ดึงให้ผู้คนเนี่ยหันมาลดการทานเนื้อสัตว์สัปดาห์ละหนึ่งวันค่ะ เพื่อประโยชน์ด้านสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดในเรื่องของประโยชน์ด้านต่างๆนะคะ เรามาฟังประวัติกันคร่าวๆก่อนค่ะ Meatless Monday นะคะ จริงๆเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย ในช่วงเกิดสงครามนะคะ เราเนี่ยประสบภาวะกับการขาดแคลนอาหารกันอย่างมากเลยนะคะ ทางรัฐบาลอเมริกานะคะ เขาก็ต้องการเซฟอาหารเนี่ยเพื่อให้กับทหารไปสู้รบนะคะ ซึ่งอาหารที่จะทำให้ทหารเนี่ยมีแรงนั่นก็คือเนื้อสัตว์แล้วก็ข้าวสาลีนั่นเองค่ะ ทางรัฐบาลนะคะ เขาก็เลยได้รณรงค์ให้คนเนี่ยกินผักให้มากขึ้น ลดการกินเนื้อสัตว์ แล้วก็ข้าวสาลีเก็บไว้ให้ทหารค่ะ โดยเขาโปรโมทไว้ว่าถ้าอยากให้ประเทศเราชนะเนี่ยก็เก็บเนื้อสัตว์แล้วก็ข้าวสาลีไว้ให้ทหารค่ะ แต่หลังจากสงครามโลกสิ้นสุดลงนะคะ ปัญหาการขาดแคลนอาหารเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยปัญหาที่ว่าเราเนี่ยได้รับอาหารมากเกินไปทำให้เราเกิดเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานต่างๆ อย่างที่ทุกคนรู้กันดี ดังนั้นเนี่ยแคมเปญนี้เนี่ยก็เลยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งค่ะ เพื่อให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าเป็นการเล่นคำหรือว่าคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ meatless กับ Monday นะคะ มันเป็นการเล่นคำนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งค่ะ นั่นก็คือวันจันทร์เนี่ยเป็นเหมือนวันเริ่มต้นสัปดาห์ วันเริ่มต้นการทำงานใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีข้อมูลวิจัยออกมานะคะ ว่าคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีขึ้นในช่วงของวันจันทร์มากที่สุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันจันทร์เลยเป็นวันที่ดีต่อการเริ่มต้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีด้านสุขภาพนั่นเองค่ะ การลดการทานเนื้อสัตว์เพียงหนึ่งวันต่อสัปดาห์นะคะ แน่นอนว่าผลที่ได้เลยก็คือผลด้านสุขภาพใช่ไหมคะ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีงานวิจัยที่ออกมาให้ผลค่อนข้างตรงกันหลายชิ้นเลยนะคะ ว่าการบริโภคเนื้อแดงที่มากเกินไปเนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดโรคต่างๆ มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง รวมไปถึงโรคหัวใจนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าถ้าเราลดปริมาณการทานเนื้อแดงลงนะคะ เราก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความดันโลหิตนะคะ ยิ่งถ้าเป็นการทานอาหารแบบที่เป็นพืชเป็นหลัก เป็นแบบ whole food แล้วก็ไขมันต่ำด้วยเนี่ย ก็จะช่วยพลิกผันโรคต่างๆได้อีกด้วยค่ะ นอกจากประโยชน์ทางด้านสุขภาพนะคะ การลดการบริโภคเนื้อสัตว์หนึ่งวันเนี่ยยังส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมของเราอีกด้วยค่ะ ข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะ พบว่าโลกเนี่ยร้อนขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ หนึ่งในสาเหตุนั่นก็คือแก๊สเรือนกระจกอย่างมีเทนนั่นเองค่ะ ที่เป็นตัวกักเก็บความร้อนไว้ในโลกของเรานะคะ ทายสิคะว่าอะไรเป็นหนึ่งในตัวการที่สร้างแก๊สมีเทนมากที่สุด คำตอบนั่นก็คือการทำปศุสัตว์นั่นเองค่ะ ยิ่งเรานะคะมีความต้องการเนื้อมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องตัดต้นไม้ทำลายป่าเพื่อนำพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมาเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเช่นข้าวฟ่างข้าวโพดเพื่อมาเป็นอาหารของสัตว์มากขึ้นเท่านั้นนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียพื้นที่ป่าลงไปเยอะมากเลยยิ่งสัตว์มากขึ้นนะคะแก๊สมีเทนที่มาจากการผายลมของสัตว์เนี่ยก็จะมากขึ้นก็ทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ยยังใช้เชื้อเพลิงมากกว่าการผลิตเนื้อจากพืชมากถึงสิบเอ็ดเท่าเลยค่ะรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำสำหรับการดื่มบริโภคเนี่ยยังถูกใช้ไปกับกระบวนการผลิตเนื้อสัตว์รวมไปถึงการทำปศุสัตว์เยอะมากเลยค่ะคิดดูสิคะว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยหันมาร่วมกันลดการทานเนื้อสัตว์เพียงแค่หนึ่งวันต่อสัปดาห์เนี่ยจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็สุขภาพของโลกเราเนี่ยได้มากขนาดไหน เพราะว่าสุขภาพและโลกของเราในอนาคตเนี่ยขึ้นอยู่กับเราในวันนี้นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะการทำ Meatless Monday เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะแค่ในวันจันทร์เพียงวันเดียวก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับเราสะดวกเลยค่ะว่าเราอยากจะทำวันไหนหรือใครจะทำมากกว่าแค่วันจันทร์เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ มีไอเดียให้นิดนึงค่ะใครอยากจะเริ่มลองทำในวันเกิดของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะเช่นเตยเกิดในวันพฤหัสเตยก็จะทำ meatless ทุกวันพฤหัสอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยหากใครนะคะอยากได้ไอเดียการทำเมนูแบบ meatless หรือว่าไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ playlist ในช่องของเราเลยค่ะโดยชื่อ playlist ว่า Easy Cooking นะคะใน playlist นั้นเนี่ยก็จะมีคลิปการทำเมนูอาหารแบบสั้นๆง่ายๆไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะที่ไม่มีเนื้อสัตว์ทุกคนสามารถติดตามรับชมได้ค่ะ หรือใครนะคะอยากมีเพื่อนร่วมแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะใน Facebook นะคะเขาก็ได้มีการตั้งกลุ่ม Meatless Monday Thailand นะคะให้ทุกคนเนี่ยลอง search เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปร่วมกลุ่มกันได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเตยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมกันติด hashtag meatless นะคะในมื้ออาหารที่เราเนี่ยไม่มีเนื้อสัตว์กันค่ะโดยเราอาจจะทำกันภายในกลุ่มเพื่อนหรือว่าทำกันภายในองค์กรที่ทำงานเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเราค่ะ และมาร่วมป้องกันและพลิกผันโรคกันในช่อง Wellness We Care สวัสดีค่ะ